วันนี้คุณมีปัญหาเรื่องสายชาร์จ พังเร็วหรือหายไหมคะ วันนี้นะคะพี่บีมีสายชาร์จเข้าเยอะมากเลยค่ะ เป็นสายชาร์จ USB เกรดพรีเมียมเลยนะคะเนี่ยราคาแบบคือราคาดีมากเลยนะคะ ปกติราคาพี่บีก็ขายอยู่เส้นละ 290 บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะซื้อ 2 เส้นนะคะ พี่บีให้ราคาเพียง 390 บาทเท่านั้นนะคะคละได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จ iPhone Type C หรือว่าไมโครนะคะ มีถ้าสนใจกดใต้ลิงก์เลยนะคะ สนใจนะคะพี่บีจะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะคะ สายชาร์จของพี่บีนะคะก็จะเป็นแบบ1 เมตรนะคะ นี่มาดูกันนะคะ สายชาร์จก็คือเป็นแบบนี้นะคะ 1 เมตร อันนี้จะเป็น Type C นะคะ อันนี้จะเป็น iOS หรือ iPhone นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นไมโครนะคะ ความยาวของเขา 1 เมตรนะคะ ความยาว 1 เมตรนะคะ ก็คือเป็นสายถักค่ะ สายถักค่ะไม่หักเร็วค่ะ เนี่ยก็คือใช้ดีมากเลยนะคะ พี่บีก็ใช้อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Type C นะคะ นี่ ถ้าสนใจนะคะ กดใต้ลิงก์นี้เลยนะคะ สนใจ 2 เส้น 390 บาทค่ะ ถ้ากดไลค์กดแชร์ให้พี่บีนะคะ พี่บีนะคะจะจัดโปรโมชั่นส่งฟรีให้เลยค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 2 เส้นในราคา 390 บาทค่ะ ปกตินะคะพี่บีขายเส้นละ 290 บาทนะคะ แต่ว่าในโปรโมชั่นนี้พี่บีขาย 2 เส้น 390 บาทเท่านั้นนะคะ กดไลค์กดแชร์หรือกดสนใจใต้โพสต์นี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ